นะครับ ตามบ่อน้ำที่ฝันนะครับ ฝันเห็นว่ามีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ เพราะว่ามีน้ำศักดิ์สิทธิ์นะ
โอ้ นี่ตักนี้เลย
มาดูตักน้ำ
ตักขึ้นมาแล้วครับ
เดี๋ยวจะให้ดูน้ำ
ลึกไหม ลึกไหม
ลึก
นี่เห็นไหม
อุ้ย ลึก
ลึก ลึก ลึก ลึก
เนี่ย นี่น้ำนะ แป๊บเดียวเองไม่ถึง 20 นาทีด้วยซ้ำ
เต็มเลย ไปดูน้ำ
ใสเนาะ ใสปิ๊งเลย
อ๋อ ติด เอาแม่ดู
โอ้ ใสนะนี่
ใส
ใสแล้วนี่ ใส
น้ำใส
โอ้ ใสแล้วเนี่ย
คือน้ำสาโทเนาะ
ความฝันของเขาก็เป็นอย่างนี้แหละ
แม่นบอก
ความฝันของที่น้าฝันเขาก็บอกว่าน้ำเป็นสีนี้แหละ
อ๋อ เหมือนเหล้าสาโทเนี่ย
เหล้าสาโท
ขุ่นๆ จักหน่อยเนาะ เหมือนสาโท
อ๋อ
แซ่บเนาะค่ะเนาะ
เหมือนสาโทเนาะแม่ แม่ยกสูงๆ นิดหนึ่งดูสิ เออ เนี่ย
ลองกินดูสิ
แม่เรากินได้ไหมแบบนี้
กินแบบ
กินไม่ได้
กินแบบหก
เอาใส่แก้ว ขอแก้ว
ใส่แก้ว ใส่แก้วหน่อยสิ
ก็จำลองมาเนาะ
จำลอง ดู
โอเค โอ้ แบบนี้เลยบอก โอ้ ตักแบบโบราณมาก อ่ะ แม่กินให้ดูหน่อย
ชิม
นะครับ ชิม ชิมหน่อยนะครับ เพราะว่า
เปิดปาก เปิดปาก
โอ้ย หาที่เปิดไม่เจอ โอ้ กระหม่อมเนาะ เออ นี่แม่
เออ เดี๋ยวก่อนกินต้องอธิษฐานก่อนนะ สาธุ เออ
จ้ะ ว่ากินแล้วนี้แล้วจะสาวขึ้นนะครับเนาะ ก็เลยแม่ก็เลย
กินแล้วจะสวยขึ้น
สวยขึ้น
นี่ไง
สาธุ เออ
เป็นยังไงบ้าง
แซ่บปะคะ
แซ่บ
ก็ว่ามันกลิ่นมันหอมไง
หอม กลิ่นหอมมาก
อ่ะ เป็น ก็เป็น อ่ะ เดี๋ยวตามไปดูเลขกันเนาะ ฝันยังไงเนาะ
โอ้ย หมดตัวนี้ไง
นายยาย ใครเป็นคนฝันเนี่ย ยายบอก
ใครเป็นคนฝันเนาะค่ะ
แม่น
แม่นบอก
ปรับกี้ต้องเอง
ปรับ
เอง
ฝันยังไง
เว้าเลย เออ
เว้าเลย
เว้าเลย
ฝันแบบไหน ยาย
เนี่ย
ฝันยังไง
โอ้ คือเหลื่อมแท้ๆ
บ่เหลื่อมตา
มันย้อนแสงด้วย
วันแรก
วันแรก
ปากไหม
จ้า สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่
จ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
วันนี้มาตามความฝันเนาะ
ความฝัน วันนั้นมีที่บวงสรวง
ก่อนจะได้บวงสรวงมันมีที่มาที่ไป
ครับ
พ่อในบ้านน่ะเขาได้เลข เขาบอกว่า ถ้าเขาได้เลขถึง 500 หรือ 400 เขาจะทำบุญ
ที่เลขออก 05
จ้ะ ทีนี้
ถูก พอดี 05 500
ยายฝัน ฝันบอกว่าปู่กับยายนี่แหละ ไปบอกว่า 750 หวยมันออก 805
805
ทีนี้พอตาเขาถูกเขาได้ เขาเลย เขาบอกว่าเขาบุญได้แล้วก็คือมาทำบุญ มุดก็มาเนาะวันนั้นน่ะ
ครับ
ทำบุญ พอดีทำบุญเสร็จ
สวด
ดวงวิญญาณ
เอาดวงวิญญาณขึ้น
พอสักพักหนึ่ง พอนี้ตอนไปนอนกลางคืน นอนกลางคืนยายก็ฝันอีก
จ้ะ
ฝันว่าเขาตรงนี้ที่เรามานอนฝันตรงนี้ที่ยายวันนั้นที่ยายมาล้มตรงนี้
ล้มลงตรงนี้ ล้มลงตรงนี้
เขาบอกว่ากลางคืนบอกว่า ตรงนี้มันดี มีน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่
อืม
อีกข้างหนึ่งจะเป็นน้ำใส อีกข้างหนึ่งจะเป็นน้ำขุ่นขึ้นทั้งขุ่นทั้งใสคนกินได้ อาบได้ว่าอย่างนี้นะ
ครับ
ก็เลยมาทำมาขุด แล้วก็มันก็เจอจริง
เจอน้ำจริง
จ้ะๆจ้ะเจอน้ำจริง ๆ นี่น้ำอยู่ตรงนี้
ๆครับ
แต่ก่อนขุดยังไม่ได้ใส่ท่อก็ตาก็คิดได้เออใส่ท่อดู
พังดินมันพังกลบ
นี่น้ำมันก็สวยอย่างนี้แหละ
โอ้
น้ำแบบนี้
โอ้น้ำใสจริงๆนะ
ใส่หัวแรกเลยนะเนี่ย
อ๋อขวดแรกเลย
จ้ะก็ให้น้องชายเขาไปเอาไปใช้โกนคนแรกเลยบอกว่า
อืม
ให้เจ้าของที่เขาใส่ อันนี้เป็นพี่สาวเนาะ
อืม
พอดีเขาก็ให้เขาอาบทีนี้พี่น้องก็มานู่นร้านคนแรกก็มาบอกต้องทำให้ได้เลยนะอาวันเนี้ยต้องทำให้ได้เลยอาอยู่บ้านแล้วก็เลยมาทำเขาเนี่ยเขาเลย
อืม
พี่น้องมาเยอะเต็มเขาไปหมดแล้ว
อืมส่วนมากก็มา
ถือเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์นะ
ศักดิ์สิทธิ์เนาะ
จ้ะก็ถ้าเป็นความจริงนะ
ครับ
ถ้ามันเป็นศักดิ์สิทธิ์จริง ๆ ก็คงจะพี่น้องก็มันเราไม่รู้เนาะว่ามันจะศักดิ์สิทธิ์จริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้แต่ว่าความ
ความฝันเป็นความฝัน
เราก็เชื่อครึ่งหนึ่งไม่เชื่อครึ่งหนึ่งบางทีมันอาจจะความฝันจริง ๆ ก็ได้ใครจะไปรู้เนาะ
ครับ
ค่ะ
ฝันที่เป็นจริงก็ได้เนาะ
จ้ะฝันที่เป็นจริงอะไร
ส่วนมากมา
ที่มาที่ไปนะ
พี่น้องมาทำอะไรฮะส่วนใหญ่
พี่น้องมานี่เขามาช่วย
ช่วยขุด
ช่วยขุด
ว่า
ช่วยดู แต่ว่าวันก่อนก็ขุดไปแล้ว
ตามความฝัน
กลางคืนเขาให้ขุดกลางคืนก็ขุดไปประมาณ4-5 คนวันนั้นอ่ะ ก็มันก็
3 ทุ่ม
3 ทุ่ม 4 ทุ่มมันก็เสร็จ
จ้ะ
มันก็ไม่ได้ลึกขนาดนี้หรอกแต่ว่ามาถึงตอนเช้านี่หลานบอกน้ำสวยน้ำใสพอดีกันนี่แหละเลยเอาให้เขาแจกพี่น้องไปแล้วนี่
เจอปุ๊บมันออกมาเยอะเลยบอก
นี่ใสขนาดนี้เลย
ใสเลย
ใสเลย
ใสขนาดนี้เลยจ้ะ
กี่เม็ดคะ
ตอนขุดครั้งแรกมันแค่ประมาณ
น่าจะเม็ด
เม็ด
เม็ด50
ไม่ถึงเลยซ้ำไปเม็ดกว่าน้อยๆเอง
ไม่ถึงเม็ดมันผุดขึ้นมาเลย
จ้ะน้ำก็พุ่งมาจากตะวันออก แต่เขาบอกว่ามาจากตะวันออกมันก็มาจริงๆ
อ๋อ
มันมาจากสายนี่จ้ะมันก็มาจริงๆเลยเนี่ยร้านก็เห็นคนแรก
ตะวันออก
น้ำมาแล้วน้ำมาแล้วมาจากสายนี่ที่อาบอกมันก็เป็นจริง
อืม
ให้เจ้าของสวนอาบน้ำมันแน่ก็ได้
อืมเคยอาบแล้วใช่ไหมมีคน
ๆนี่ให้น้องชายเป็นคนอาบ
แต่กินได้ด้วยบอกหรือจะ
กินก็ได้บอกว่ากินได้อาบได้แต่ว่า
อ๋อ
ได้
เราก็ของอย่างนี้เนาะเราไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่เขาเพราะว่า
ครับ
ครับเนาะอืม
เราก็มองไม่เห็นเขาก็มองไม่เห็นบางทีมันอาจจะใช่มันอาจจะไม่ใช่ใครๆจะรู้เนาะ
อาจจะกำลังไอแค่ๆอยู่นี่กินหายก็ได้
จ้ะ
จ้ะ
ฝันแบบ
เป็นโควิด
อีกคนนึงอาบว่าเออหายอีกคนนึงว่าไม่หายก็แล้วแต่อะเนาะ
หายก็ได้
เป็นปู่เข้าฝันหรืออะไรใครนะเข้าฝันที่เข้าฝันเนี่ยคือใครนะ
แล้วแต่ความ จ้ะ ฝันนี่แหละยายแหละเป็นคนฝัน
ฝันว่าใครนะที่เข้าฝันมาเขาที่เข้ามาฝันนะใครนะ
เป็นปู่
ฝัน
เป็น
ตากับยาย
ตากบยายนี่เป็นอะไรเป็น
เป็นคนเขาดูแลอยู่ในนี้แหละ
อ๋อ
เฝ้าอยู่ในนี้เลย
ตายายดูแลคนเฝ้าของอยู่
จ้ะ จ้ะ
เป็นเฝ้าของนี้
ตรงนี้
จะเฝ้าของอยู่ตรงนี้เลย
ครับ
ที่กระดูกเจอขุดตอนนั้นน่ะ 2,000 ปีนะ
อ๋อ
ก็เลยมันก็มีติดต่อติดต่อกันมาเรื่อย
แสดงว่ามีอะไรดีๆเยอะเนาะตรงนี้ ตรงนี้เนาะ
ๆ มีดีอยู่แต่ถ้าเราทำดีมันก็ดีเนาะ
ของโบราณ
แล้วแต่เราจิตศรัทธาของเราใดของ
ได้โชคมาเรื่อยๆ พูดง่าย
โชคเรื่อยๆ
เรื่อยๆ เลย
แล้วงวดนี้ก็เขา
ถูกบ่อยนะ
ถูกบ่อย
บ่อยมากนี่
ที่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ตรงนี้ถูกเลข
งวดที่แล้วงวดก่อนนั้นยายก็ได้ 250 200 สลากกินแบ่งใบหนึ่ง เลขท้ายสองตัว
งวดนี้ล่ะ
งวดนี้ก็ตาก็ได้ 400 ได้ 500 แหละ สองคนตาก็ได้ 450 แต่ของไม่เอาเยอะ
500 200 อ๋อ
เอา 50 บาท
จ้ะ แล้วงวดวันที่ 16 เนี่ย
วันที่ 16 ก็มีแล้วอยู่ในใจของสมมตินะ
มีแล้ว มีแล้วใช่ไหม ได้ยังครับ นี่เตรียมปากกามาพร้อมแล้วเนี่ย
มาอยู่ในเขาแล้วแหละ
เออ
เตรียมปากกา
ยังไม่
มันต้องเตรียมปากกาอันนี้ยายไม่รู้เรื่องหรอก
เจะเลย
ครับ
ไม่รู้ว่าใครเอาเขาได้ยังไงก็ไม่รู้หรอกเด้อวันนั้น
ผม จำได้สองตัว
อ่ะ สองตัว
03
อ่ะ เขียนไว้ก่อน
03 อะไรให้สามตัว
อ่ะ อ่ะ พี่เขียนให้หน่อย
5
อ่ะ ให้แม่เขียนให้
แม่ แม่เขียน แม่เขียนดีกว่า แม่เป็น อ่ะ
095
อ่ะ แม่ปากกาสีแดงดีกว่าปะ
095 กับ 03 เนี่ย
อ่ะ ไงๆ ก็ไหนแล้ว เอาแม่
ดูตัวอย่างก่อนได้
ไม่รู้มันจะเป็นยังไงเนาะ
อ๋อ
นั่นน่ะหลานก็เขียนไว้
โอ้ เขียนไว้แล้ว อ๋อ
หลานก็เขียน
นี่ นี่ นี่
อ๋อ อ่ะ แม่เขียนไว้สมุนให้หน่อยก็ได้ ตัวเล็กมากเลย
เขียน อันนี้แหละใหญ่ๆ ในปากกาเขียนใหม่ก็ได้
นี่ 095
เออ นี่
โอ้
เขียนแบบนี้เลย
เขียนแบบนี้เลยบ่
สามโบราณ
สามโบราณ
โอ้ ครับ
จ้า
จ้า
จ้า โชคเกียร์จ้า โอ้ สาธุ สาธุ
นี่เขียนแบบนี้เลย
แบบนี้เลยบ่ อ่ะ เดี๋ยว
จ้า หัน จะได้หาย
แล้วก็ดูยังไงนะ อ๋อ
095
095
เลข 3 เป็นเลข 3 ไทยโบราณ
สามไทยโบราณ
ที่เข้าวันนั้นแหละ วันแรกๆ
โอ้ เข้าทรงด้วยบ่หรือ
วันแรกๆ ปู่มาเข้าเลย
ปู่มาเข้าเลย อ๋อ
เข้าแล้วเขียนเลขให้เลย
ว่า
ปู่มาเข้าแล้วเขียน
นี่แหละ ปู่ที่บอกให้ขุดเอาบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี่แหละ
ปู่เจ้าที่เจ้าทางเนาะ
ปู่เจ้าที่เจ้าทาง
ตอนนั้นยังไม่ขุดใช่ไหม
ยัง
ยังนั้นยังไม่ขุด
อ๋อ
ยังไม่นั่นเลย ยังไม่ได้นอนฝัน
อันนี้ขุดเมื่อไหร่คะแม่
พอตกกลางคืนก็นอนฝันเลยนะ
เห็นกันขุดเมื่อเช้าบ่
ขุดเมื่อเช้าเมื่อวาน ขุดไปเมื่อคืน
กลางคืน ขุดกลางคืน
จ้ะ ขุดไปได้นิดนึง พอดีก็น้ำมันออก เขาบอกว่า
ขุดไปได้เม็ดหนึ่ง
ถ้าน้ำจะออก ออกมาทางทิศตะวันออกก่อนเด้อ วันนี้มันจะมีเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะ ถ้าน้ำจะออกมันออกมาจากนี่ก่อนเด้อ พอหลานขุดไปก็เจอ น้ำมันก็มาจากที่นี่จริงๆ
อยากมาทางทิศตะวันออก
มาสาม
โอ้ ไหลมาสามทางเลย
เดี๋ยวมาทางนี้มาก่อน
มีสามทาง
เป็นทางบ่อน้ำพญานาคบ่
ก็ถูกแล้วเนี่ย สามทางก็ 103 โอ้ ถูกต้อง
บ่อก็ศูนย์อยู่แล้วเนาะ
โอ้ ก็ศูนย์อ๋อ
น้ำก็สาม ค่ะ
สามทางถูกต้องแล้ว นางสามสาย แม่น้ำสามสาย
อันนี้
ในบ่อเดียว
เม่นเด้อโยม
จ้ะ ก็ตามฝันเนาะ
จ้ะ
ตามฝัน
ความฝันเนาะ
จ้ะ
แต่ขุดก็ออกมาสามสายเหมือนกันบ่
เมาเนี่ย
เวลาขุดสามสายจริงๆบ่
มันมีใหญ่ รูใหญ่ รู
มา
อ๋อมันมี
ไหลสามทางด้วย แรงด้วยอ๋อ
20 นาทีนั่นน่ะเอาไหนเอากระบวยแย่ดู
นี่แหละน้ำแรกนี่น้ำแรกเลยเนี่ย
นี่น้ำ
น้ำขวดแรก
สวยมากเลยเนาะ
ไม่ถึง10 นาที50 นาทีหรอก
น้ำที่วันโกนอ่ะน้ำแรกเลยก็เลยให้น้องชายเป็นคน
เพิ่งจะเสร็จกันเมื่อกี้
อาบ
เพิ่งขุดเสร็จเมื่อกี้นี่บ่
จากเพิ่งเสร็จเมื่อกี้นะ
โอ้ในความฝันนะ
อาจารย์บอกว่าน้ำนี้ แต่คนกินคนดื่มแล้ว แต่คนอาบแล้ว อาจจะดีหรือไม่ดีก็ไม่รู้เนาะแต่เขาบอกเนาะ
เขาบอกในความฝัน
บอกในความฝัน
เนาะโยมเด้งเต้
ความฝันว่าถ้ากินเข้าไปแล้วจะโรคภัยไข้เจ็บก็จะ
แล้วแต่เรา
หาย
แล้วแต่เราจะศรัทธาเนาะ
ศรัทธาอธิษฐาน
เราว่า
เป็นความเชื่อ
ครับเป็นความ
อาจจะเป็นจริงก็ได้เนาะ
เดี๋ยวใครไม่ใครก็ลองมาดื่มได้ ใครเป็นโควิดนี่กินปุ๊บ หายเจ็บคอหายไออย่างเงี้ยเนี่ย
คอยหายเถอะ
สาธุ
จะได้ดีใจกับเขาด้วย
อันนี้เห็นได้น้ำแล้วไม่ปิดผ้าปิดจมูกกันเลยเนาะ
ใช่เหมือน
โอ้ดีได้น้ำมา
ได้น้ำศักดิ์สิทธิ์เลยนี่
เป็นแนวทางเด้อเนาะ
แต่มันก็หอมจริงๆนะ
หอมไหม
แรก
แม่ลองดมดูแม่
ดมกินก็ได้
แม่กินดูก็ได้แม่ไม่เป็นไร
กิเลยเมื่อเช้ามาถึง
เดี๋ยวจะให้มณีไปหน่อยลองเป็นคนแรก
อืม
เพราะว่าตอนนี้กำลังไอคอแคกๆอยู่มณีนี่
กิน
เดี๋ยวจะให้กินหายขึ้นมา
เลยมัน
อืม
ดึดหายไข้หายเจ็บหายป่วย
อ่ะลองทาน
คนก็จะได้
เอาแม่กินได้แม่ก็ทาน
แม่ก็กิน
เออ
จิบไม่
หอมหอมเหมือนกับมีรากไม้อยู่ในนั้นน่ะ
อ๋อมันมีรากไม้บ่แม่
สาธุสาธุสาธุ
ให้อาจารย์สมุดต่อ
อ่ะเดี๋ยวทีนี้ก็จะให้มณีกิน
แก้วเดียวกันมัน
อีกอาทิตย์หนึ่งต้องมีคนมายังไม่ถึงอาทิตย์เลยมีคนมาเยอะแยะ
มีคนมาหา
แก้ว
ครับนี่เป็นบ่อก็ไม่ลึกเท่าไหร่นะครับ
จะมีคนมา
คุณผู้ชมนะครับ
แค่เองแหละ
ไม่ลึกเท่าไหร่นะครับเนาะ
ไปถึงอาทิตย์เดียวนี่มีคนมาเมื่อวานเตียนก็มาวันมีคนมาหาเราไม่รู้แต่ว่าพ่อเดี๋ยว ต้องมีคนไม่มาหาไม่เกินอาทิตย์นี้มันก็มีมาจริง
ไม่เจอ
แม่ก็ช่วยขุดด้วยไหมครับเนี่ยมาช่วยขุด
คนขุด
คนขุดบ่เนี่ย
เลยเมื่อเช้านี่
เมื่อเช้าเป็นไงบ้างน้ำมันไหลมายังไงแม่สามสายเลยบ่ที่ขุด
น้ำมันไหลมาโปะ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 เลยยังเห็นน้ำล้นไหม
จ้ะ
น้ำล้นที่มันชนกันแล้วมันกระจายเยอะๆนะนั่นมันไหลมาแบบนั้นแหละเมื่อเช้า
โอ้เมื่อเช้า
มันไหลมาอย่างนั้นแหละ
เหมือนน้ำ
ไหลเหมือนน้ำเลยสามสายแต่มันมาสายไหนบ้าง มาสายไหนบ้าง
นี่มาแต่ทางเนี้ยน่ะ
มันมีสายไหน
มันมาทางนี้ทางเดียวนะ
อ๋อแต่
ทางอะไรนี่ทิศทางเนี้ย
ทิศเหนือทิศใต้
เออ
แต่
ทิศออกทิศออก มันไหลมาอย่างเดียวไหลมา แล้วมันไหลแรง แล้วก็ปานกลางแล้วก็ปานกลางไง
อ๋อมันมีสามรู
ใช่มันมีสามรูมาไง
โอ้มีสามรู
เอาคนที่พูดก่อน
มีสามรู
มันไหลยังไงนะครับ มันไหลไปยังไง
มันไหลไง
ไหลสามทางเลยบ่
จ้า
มันไหลทางทิศไหนบ้างเนาะ
ใช่ มันไหลขึ้นมาเรื่อยๆ
อีกสักหน่อยก็จะเต็มบ่อ
ก็เลยตักว่า อุ้ย เอาแค่นี้แหละ ไม่เอาแล้ว หมดขวดแล้วนี่ นี่ตักเห็นไหมเนี่ย
โอ้ นี่
โอ้ ตักไปใช่ไหมเนี่ย เตรียมไปใช่ไหมเนี่ย
จ้ะ
ตักเอาแล้ว เอาแล้วเนี่ย เตรียม
ตักเอานี่
เอากี่ขวดไปเนี่ย
บอกว่า ไม่รู้ได้กี่ขวด ว่าน้องมันเป็นคนเอาขวดมาให้ น่าจะเยอะแล้ว เพราะตักคนเดียวนะ น้องมันก็ยืนดู ตักกับน้ำอย่างนี้
น้ำมันสะอาดนะ
แล้วพอเปิดน้ำมันหอมนะ เอ้า
หอม
เอาหอมเหมือนกับมีหญ้า แต่มันไม่มีหญ้า ไม่มีรากไม้นะ จ้ะ แต่น้ำมันหอมจริงๆ เขาก็เลยเรียกน้องชายให้มาอาบ มาอาบก่อนเลยว่างี้
ครับ
ผมกำลัง
กินด้วยใช่ไหมคะ
จ้า
อ๋อ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลหรืออย่าง แล้วก็มาตามความฝันเนาะ
ทำตาม
จ้า
ทำความฝัน
เจอจริงๆ ด้วย
เจอ
เจอจริงๆ
ค่ะ
แล้วก็ถูกเลขจริง
จ้า
เลขจริง ถูกบ่อยด้วย
จ้า เขาก็ได้เรื่อย
ๆ คุณแม่ได้ไหมเนี่ย แม่เนี่ย
ตัวนี้ก็คือเขาเรียกว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
แม่ก็ได้เรื่อย
บ่อน้ำ
ๆ ก็ได้เรื่อยๆ เหมือนกันแหละ
งวดนี้ชอบตัวไหนแม่ งวดนี้ชอบตัวไหน
ก็เหมือนกันนั่นแหละ
เหมือนกันตัวไหน
จ้า
บ่อกินอยู่
30 อะไรนะเมื่อกี้นี้นะ
ยังไม่ได้ขุด
059 095 กับ 30 นี่แหละ 03 นี่แหละจ้า
เดียวกันเนาะ
ตัวเดียวกัน โอ้โห ทำไมเป็นผ้าปิดจมูกนั้น กลัวโควิด
ไม่ ก็พอดี
โอ้
ว่าจะกลับบ้านแล้วเมื่อกี้นะ มันเสร็จภาระแล้วไง
แดดออก
จ้า พอดีมันเสร็จภาระแล้วไง
อ๋อ กลัวหน้าดำนิดหนึ่งเนาะ ต้องปิด <laughs> จ้า จ้า สาธุ สาธุ
ล้างเสียม ล้างจอบ ล้างอะไรจะกลับบ้านแล้ว พอดีเขาบอกว่าพวกเจ้านายจะมาก็เลยเนี่ย คนอื่นเขาไปหมดแล้ว ตัวเองยังออกไม่ได้เลยเนี่ย
พอดีเจ้านายสมุดมาเนาะ ครับ เออ สาธุ สาธุ สาธุ
ขอให้เป็นความจริงอะ ไอ้ความฝันเขาขอ
ตอนนี้ก็โรคโควิดกำลังเยอะเนาะ จะได้มากินแล้วจะได้หาย เออ
คุณผู้ชมนะครับเนาะ แล้วก็ตามมาดูความฝันนะครับ อยู่บ้านอะไรนะครับ บ้าน ก็บ้านยางนะครับ ตำบลยาง อำเภอศีขรภูมินะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ บ่อน้ำสะเรนนะครับเนี่ย บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่ว่าก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อนะครับ ตามความฝัน ตามความฝันนะครับ อ่ะ
มาเจอแล้วบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
แม่ลองมาตักดู ตักยังไงนะแม่ เวลาตักตักยังไง
นี่แหละ
แม่ตักให้ดูหน่อยสิ